สุทินมาดูลายมือนะครับ อันนี้ก็คือว่าที่โรงเรียนอาจารย์นกแก้วนะครับเนี่ยลายมือหนูเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเส้นชีวิตเนี่ยขาดและลอย มีเส้นอังคารคุ้มครองอยู่ แต่ว่าเส้นอังคารเป็นประขาด ตรงนี้ขาดนะฮะวาสนาเนี่ยแตกต่ำกว่าเส้นสมองอย่างที่เคยบอกไว้ในเฟซมาเป็น10 ครั้ง10 ปีไม่ใช่10 ครั้ง แต่เรามีเส้นต่อจากนี้นะฮะนี่วิ่งขึ้นมาเห็นไหมฮะเส้นต่อจากนี้หนูเขาบอกว่าชีวิตต้องหกเขมรตีลังนกลังกาก่อนนะฮะทุกคนผมจะทายอย่างนี้หมดเลย ถ้ามีเส้นแบบนี้นะฮะจำไว้เลย แต่เนินจันทร์มีเสน่ห์ดีครับ เนินจันทร์สวย อันนี้ก็เหมือนกันขาดแปลว่าคนที่เส้นขาดในเส้นหลักขาดทุกเส้นเนี่ยทุกคนเนี่ยฮะจะใจร้อนครับ แต่ตัวเองบางทียังอาจไม่รู้ตัวนะใจร้อนแล้วมีเส้นคาดมาเนี่ยอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้เขาหมายถึงว่ามีความรักครั้งแรกเข้ามาในชีวิตนะต้องท่องนะโมไว้ได้เลยว่านะโมไม่ใช่ธัมโมไม่ใช่สังโฆไม่ใช่นะฮะ นั่นแหละครับนะ อย่างนี้แหละครับก็คือ วิธีดูลายมือนะครับฉะนั้นก็คือชี้เนี่ยเส้นสมองเป็นเกาะเนี่ยอาจจะผ่าคลอดหรือผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตหนูจะผ่าไปแล้วก็ได้ ถ้าผ่าไปแล้วก็จะไม่ผ่าอีกนะครับเส้นอาทิตย์ดีเนี่ยครับตั้งแต่40 ปีไปหนูรวยนะเนี่ย นะหนูรวย เพราะลายมืออย่างนี้ไม่มีใครจนเพียงแต่ว่ามันเดือดร้อนตอนแรกเท่านั้นเอง เพราะเส้นขาดใจร้อนครับ ถ้ามีผัวคนแรกเนี่ยนะมึงบอกมึงหล่อไปเลยกูก็สวยนะไม่งอกันนะแต่พอ40ไปแล้วต่างคนต่างกลัวเลิกครับกอดคอกันตาย โอเคครับ